ຍັງຄືຢືຢູ່ ເຈົ້າຂອງກໍໄດ້
ເຈົ້າຂອງຂອງຝາກຫັ້ນຈື່ຢູ່.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ເດ້ ສະບາຍດີ FC ເດີລູກ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຕອນນີ້ໄດ້ຂອງຝາກມາແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວເຮົາຊິແກະເບິ່ງວ່າມີຫຍັງ
ໃຫ້ດຽວເບິ່ງກ່ອນ.
ແກະມາກາງແນ່
ທຸແນ່ ທຸ ທຸ ທຸແນ່
ທຸແນ່ ລູກ ທຸແນ່. ໂອ້ຍ ສະມະນາຢູ່ ໂອ້ຍ ຍິ້ມ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແກະເບິ່ງກ່ອງໃຫຍ່ຫຼືກ່ອງນ້ອຍກ່ອນດີ?
ແກະເບິ່ງກ່ອນນະ ມັນຈະລົງກັນ.
ເອີ ມັນມີຫຍັງແດ່ເນາະ? ບໍ່ບອກດອກວ່າມີຫຍັງເນາະ ຕ້ອງເບິ່ງນຳກັນ.
ຫັ້ນໆ ເຈົ້າຂອງກໍຂຶ້ນແລ້ວພຸ້ນ.
ລະວັງຕົກເດີ.
ມາພີ້ແກະ ມາຢູ່ພີ້ ເມືອມາແນ່.
ໄປຕຳໃສ່ແນ່ ປາກຳແພງອີແດງອີເຄື່ອງ.
ແນັດ ແນັດ ມາເບິ່ງຂອງ.
ແນັດ ມາເບິ່ງເຄື່ອງ. ຕັ້ງໃສ່
ມີຫຼາຍຄົນໃນນີ້ ແຕ່ວ່າ
ຄ່າເຂົ້າກ່ອງ.
ຊິໄປໃສຫະ? ອຸ້ຍ ໝາກມ່ວງ
ຟາງ ອຸ້ຍ ມີແຕ່ໝາກສົ້ມໝາກຫວານ ພຸ້ນໝາກຟາງ.
ນາຈະໄປກິນໃສຫັ້ນ?
ຢູ່ນີ້ແລ້ວ.
ຫຼານສາວຊິເອົາໝາກສົ້ມມາກິນ. ຈັກໜ້ອຍເຮົາແກະຂອງແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງມາກິນສົ້ມນຳກັນກັບຫຼານສາວພີ່ນ້ອງ.
ເອົາມາ ຢາກແດງ
ມາໃຄບໍ່ໄດ້ ແບບວ່າຕິດແໜ້ນແຮງກະດີເນາະ.
ບໍ່ມີນ້ຳ ບໍ່ມີນ້ຳຕານເລີຍ
ເຮັດແມ່ນະ
ມີນາ.
ໄປເອົາແພມາແນ່ນີ້ ເຊັດນີ້. ໂອ້ຍ ສະມະນາຍຸງແທ້ກະ
ເປັນຫຍັງຢູ່ໃນນັ້ນ?
ຫັ້ນແຫຼະ
ເຄື່ອງຝາກ
ບາຍບາຍ
ຂອງຝາກຈາກ FC FC
ເປັນຫຍັງ?
ຝາກມາໃຫ້ອັນນາ. ເອີ ເຂົ້າຮົ່ມນະລູກ ເຂົ້າຮົ່ມ. ໂອ້ ມີແຕ່ຂອງຝາກ ເປັນສັດ ເປັນສັດ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຂະໜົມ.
ເຢ້ ຂະໜົມພີ່ແກ້ມມາຢູ່ພີ້. ເອີ ໂອ້ ວ້າວ
ໂທ້ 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 ມີແຕ່ຂອງແຊບໆ. ໄປເອົາກ້ານ ໄປເອົາ
ຂະໜົມ.
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ແມ່ພຸ້ນ.
ແກະຫຍັງ ມີແຕ່ແກະຂອງກິນ. ແກະ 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 ຂະໜົມນີ້ ຢູ່ຫັ້ນມີແຕ່ຂະໜົມເວີຍ. ຝາກມາແຕ່ຝາກປະເທດໃດ ກໍເສຍເງິນຄ່າຝາກຫຼາຍໆ
ເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ
ຄ່າຝາກ
ມາພີ້ ຊິບັງເຂົາ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້.
ໂອ້ຍ ມີຂຽບໝູ ຂຽບໝູ ຕຳສົ້ມ ແໜຕຳສົ້ມ ກິນຂຽບໝູ.
ທຸແນ່ລູກ ທຸ ທຸ
ທຸ ທຸເພິ່ນນະຕິ ທຸນະຕິ.
ແລ້ວກະ
ທຸ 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 ພຸ້ນນະ ຕາເບິ່ງ
ບໍ່ຈັກຊິຈົກຫຍັງຂຶ້ນມາເລີຍເນາະ.
ເດັກສາວຈະເປັນເບິ່ງກ້ອງເລີຍ
ນີ້ມີນົມ ນົມສຳລັບອັນນາ.
ເອົານົມສຳລັບອັນນາອີກ.
ແກະນີ້ຄືບໍ່ແກະ
ສາມກ່ອງ.
ວ້າວ
ອັນສາມກ່ອງນີ້ກຸ້ມຫຼາຍເດືອນເຕີບ.
ໂອ້ຍ
ນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກະ
ນົມອັນນາ
ຕົວນີ້
ໂອ້ຍ ເຈົ້າຂອງເກັບເອົາ ເກັບເອົາ.
ນີ້ເນາະ ເຈົ້າຂອງຈະຮູ້ວ່າຊິກິນຫຍັງນະ.
แบบผม
ไอ้ยังหาหมูยองบ่ฮะ
เมื่อได้หันมาแต่ป้ากระป๋อง
ยกปากกระป๋อง
มากแต่ปลากระป๋อง
ปลากระพงไทย
ขอบใจนะลูกขอบใจ FC แน่แล้วก็
ขอบใจเพิ่นนะที่ลูก
มีหลายๆอย่างอะมีนมหลายชนิดเนาะ
นุ่ม
เด้โดย แล้วก็ปลาป๋องโอ้
โอ้ปลาป๋องลายเลย
นี่เนาะ ได้ห้ามแล้วเด้อ แล้วก็ ดีเนาะนมมีทุกชนิดเลยตำกิน แล้วก็นมอันนี้นะ บ่จักซีโซ่เลยท่านผู้ชมมีหลายริ้วขอบใจหลายๆเด้อ แล้วก็มีมหาเล็กแล้วอันนั้นมหาเล็กทางนี้เนาะจังหน่อย
มาแม่ก้อยมา
จังหน่อยเฮายายขนม
เอามา
มากันมาเอาขนมลูก กัน มา
บอยมาเอามา
มาแม่บอย
เลือกขนมไป
มาบอยมามาเอานี่มาเลือกเอามา
เอาขนมมา
เลือกขนมลูก
ขึ้นเลือกเอามา
อาจารย์กันจะมีน้ำตา
ก้อยมาแม่ก้อย
เอิญลูกหลานมากินขนมน้ำกันเนาะมีลูกน้องไส้อันฟ้าปินกล่องมาในน้อยหนึ่งปินกล่องให้แน่เลย เอออันนี้นี่ลูกน้องไส้เนาะแล้วก็นี่ลูกเอื้อยเนาะลูกหลาน
มาพี่อีก
เดมาอีกมากินขนม
นี่กับลูกอ้ายนี่ แล้วไปที่ลูกนี่
หมูลายหมูลาย
เอาละวะเอาละแม่เอาละแม่เอาลูกเอาลูก
แล้วก็มีซองพิเศษ มีซองพิเศษนะเด็กก้อยมาอยู่เมืองพี่เด็กก้อย
ก้อยมาอยู่พี่ลูก
แบบมาเล็กตื่นเต้นขนาดมาพี่มาพี่
พี่มาอยู่พี่พี่นามาเผาพี่พี่ พี่นาพี่พี่นาพี่นาเขาบอก
อุ้ยลูกไป
เขาแก๊สลูกก็ได้
มาแม่ละ อากามีพิเศษเนาะตัวนี้
พิเศษเงินนะ
เนาะ
เงิน
เย้
ของฝาก
เด้ ครบทุกอย่างเนาะพี่น้อง
พี่มานั่งพี่นั่งน้ำยาพี่นั่งน้ำยา
ก็ได้ครบทุกอย่าง
เออนั่งน้ำยา
ห้าใบ
เลย
จะมันจะเอา
500 บาท
500 บาท
500 บาท
โอ
ขอบใจ้หลายๆเด้อสำหรับของฝากแล้วก็เงินเนาะสำหรับอันนา
คือในที่นะ
อันนาทูนะลูก
ลูกแม่
ถูกป่ะ
แบบ
กะ
ตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นลูกหลาน
นั่งนี่นั่งนี่สิไปบ้างสิไปบ้าง
ตัวได้อันนั้นตัวได้เขานะ
ผู้นี้หันลูกน้องชายผู้นี้หันลูกเอื้อยเนาะแล้วก็นี่ก็ลูกน้องชายแล้วก็นี่อันนา
โอ้ลายลีลายลีลายลีโอ้
โอ้ยตกเบื้องนั้นเลยเนาะตกเบื้องนั้นเลยเนาะ
แลตซอยก็ลายโอ้อีแกะกินทางไหนอีแกะบาท กินแลตซอยนี่แกะนี่จังเอาตัว
เอาโลดเอาโลด
นี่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 
อันนั้น เดี๋ยวเบิ่งสาวสิปันให้สาวสิปันให้บ่หยาดกันเด้อ
ขนมไปเห็นเอาเลยลูก เอาว่าแต่ไหน
เออมันเอามักตัวนั้นมันเอาตัวนั้น
นี่นี่นี่
ไปได้ไปเป็นยาง
แก้มอย่าบ้างมีความแก้ม
บ่เอาบ่นี่
แกไม่อยู่พี่ลูก
เออ
ฮะ
ลูกคอยก็ตื่นเต้นเพราะลูกคอยเนาะว่าได้รับครบเบิดทุกอย่างเนาะใส่หลายๆบาง
โอ้ยพุ่น
ก้อยได้แล้วบ่ลูก
หัวหน้าพุ่นพุ่นพุ่น
เออทู่นะลูก
ก้อยเอาแม่หนูเอาแม่ เอาแม่นี่เอาแม่เอาตัวใดเอาแม่
เออลูกหลานตื่นเต้นกับของฝากแห้งเนาะแล้วก็
เอาบ่ตัว บ่อยาก
บ่จักสิบอก
เอาตัวใด
ແມ່ ນີ້ເນາະ ຄືວ່າໄດ້ຮັບຄົບທຸກຢ່າງເລີຍເນາະ. ບັດນີ້
ອັນນີ້ບໍ່ເອົາບໍ່?
ຈະຈັດແບ່ງໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຕາມລະບົບລະບຽບ.
ແກງຫົວບໍ່ເອົາ
ເນາະ. ແລ້ວກໍຕົວນີ້ໃຫ້ແມ່ຖືກ່ອນ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂອ້ຍ ປາປອງນີ້ເນາະ ໂຍນຖິ້ມ ໂຍນຖິ້ມເຈົ້າຂອງນະ.
ພໍດີປາປອງນີ້ກໍໄວ້ກິນຍາມໄປໄຮ່ເນາະ
ຍາມເຮັດສວນ.
ນົມອັນນ່າ ໂອເຄ ໂດຍ ມັນສຸກມັນແລ້ວ.
ອ້າວ ກໍໄປຊື້ກໍຕີໄປແມ່ໃຫ້ໄດ້ເງິນ.
ນີ້ລູກ ນີ້ ນີ້ ເອົາຕົວໃດເລີຍ ກິນຕົວໃດ? ຮະ?
ສົ້ມເປັນສົ້ມນະ.
ນີ້ເນາະ.
ເອີ ຄືໝາກນາວ.
ສະຫວັນກໍຊິ
ເອົາປຽກ ຄຸກກີ້
ໄປ ໄປບັດນີ້ ເຂົ້າໃນ.
ຈັບຜົມມາກິນເລີຍ ໄມ່ຢາກກິນເລີຍ.
ເບິ່ງຕິ ມັນບໍ່ຈັກຊິເອົາ
ມັນບໍ່ຈັກຊິເອົາ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວຄ່ອຍໆກິນ
ຄ່ອຍໆກິນ ຄ່ອຍໆກິນ.
ເອົາໄວ້ຫ້ອງໃຜຫ້ອງມັນ.
ໜ້າເສຍມົວແນ່ ກະເນາະ. ບັດນີ້ສະຫຼຸບກໍຄືຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ອັນນັ້ນທີ່ວ່າຝາກຂອງມາໃຫ້ເນາະ ແລ້ວກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເອັນດູອັນນາ.
ໃຫ້ອັນນາໃຫຍ່ໄວ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
ຂໍໃຫ້
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ
ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ລ່ຳລວຍເດີ. ໃຫ້ມາເທົ່າໃດໄດ້ໄປຫຼາຍກວ່າຫັ້ນ ໃຫ້ຖືກເລກລາງວັນທີ 1 ອັນນັ້ນຈະຊິໄດ້ກິນນົມ.
ໂຊກໃຫ້ໝານ ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ໂອເຄເນາະ ແລະຈັກໜ່ອຍເອົາຂອງມ້ຽນ ແລ້ວກະຫາກິນສົ້ມຕໍ່.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ໂອເຄ ທ່ານຜູ້ຊົມ ກະຕອນນີ້ກະແຍກຂອງຝາກແລ້ວເນາະ. <laughs> ນີ້ກະຄືແຍກອອກມາແລ້ວ ນີ້ນົມ ແລ້ວກະປາປ໋ອງເນາະ ແລ້ວກະນີ້ຂະໜົມເນາະ ໝວດຂະໜົມ ແລ້ວກະນີ້ກະຄືໝີ່ເນາະ. ນີ້ຂອບໃຈຫຼາຍໆທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກະນີ້ກະເປັນຂຽບໝູ ແລ້ວກະໃນຫຍັງເນາະ ໃນໝາກມ່ວງຫິມະພານເນາະ. ແລ້ວກະສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄື ແນ່ນ ນົມອັນນາເນາະ ແລ້ວກະອັນນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍນີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ບາດນີ້ກະໄດ້ທັງໝົດທັງມວນກະແມ່ນຕາມນີ້ເລີຍເນາະ.